มีงานมาอวด
อ่า
วันนี้ครับเอางานมาโชว์ที่บูธไทยอินจรแขกคุณนนท์ครับคุณนนท์
<laughs> สวัสดีค่ะ เอาตัวนี้เหรอ
กริมล็อกจากทรานส์ฟอร์เมอร์ทำสีใหม่
โดยใครครับโดย
โดยโดยน้องโจ
สัมภาษณ์คนทำให้หน่อย
สวัสดีครับมาจุก เป็นสีสนิมสีสนิม ใครชอบก็มาซื้อได้
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบห้าบาท
เฮ้ยซื้อเลยงั้นนะ
เดี๋ยวคุณนนท์เล่าให้ฟังหน่อยครับมีบูธมีอะไรเด็ดๆบ้างครับ
ของที่แบบสมาชิกสะสมมาโชว์ด้วย ของที่ custom มาของตัวอย่างบ้าง หรือว่าของไซส์ใหญ่ๆหน่อยที่เป็นงาน statue อ่าปีนี้ Prime One
ครับ
จาก Prime One Thailand ที่เขาให้มาโชว์
ครับผม
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Optimus อ่าตัว Knight ที่เป็น Asia Exclusive จำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวทั่วโลกปกติเวอร์ชันหนังอ่ะเขาจะเป็นสีธรรมดา ตัวนี้คือสีทองทั้งตัว
ครับผม
แล้วก็มี Optimus กับ Megatron ที่เรียกว่าเป็นตัวที่มาจากภาค Generation วันหรือ จี วัน ภาคที่เป็นการ์ตูนคลาสสิกอ่าอันนี้ทาง Prime One ก็ให้มาร่วมแสดงด้วยเหมือนกัน
อ่าและอย่างตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษที่เพิ่งจัดแสดงไม่นานที่ต่างประเทศในไทยไม่มีขาย
อ๋อ
อ่า
และเห็นตัวนี้ตัวขาวมีความพิเศษยังไงครับ
เขาบอกว่าเขามีโปรเจกต์เหมือนอยากจะให้แบบศิลปินแต่ละประเทศมาลองทำเหมือน custom มาลงสีแบบ
อ๋อ
ดี ไอ วาย เป็นแต่ละประเทศของตัวเองว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งแค่ไหน
เห็นบอกว่าตัวนี้อยากให้คนทำเป็นแบบสไตล์ไทยๆด้วย
ใช่
มีจะหลุดมือมาถึงแถวนี้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องลองดู
<laughs>
อย่างตัวนี้ที่สีเหลืองที่เขาทำสีไว้แล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้คือทำเป็นสีรถก่อสร้างเลย แล้วทุกตัวพวกนี้ยังแปลงร่างกลับไปเป็นรถได้
ครับ อ่าคิดว่านะถ้ามีบุญได้ทำนะก็จะทำเป็นรถก่อสร้างนี่แหละแต่ใส่สติกเกอร์สู้เพื่อแม่วัดท่าไม้
ข้างหน้าเมียไม่มานั่งหน้าเลยน้องอะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างงี้อย่างงี้มีพวงมาลัยด้วยอะไรอย่างงี้
แก๊งเนี้ยปีนี้ธีมก็คือเป็นเหมือนเมืองของ Transformer คือต้องบอกว่าตัวใหญ่ๆทุกตัวเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นเมืองได้หมดเลย
เป็นแปลงร่างเป็นเมืองได้หมดเลยใช่
แปลงเป็นเมือง แปลงเป็นพาหนะ เป็นยาน แล้วก็แปลงเป็นร่างหุ่นได้
ก็คุณนนท์บอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานนะให้พี่ยกกลับบ้านไปเลย โอเคขอบคุณคุณนนท์นะครับ อยากได้มาก
กระบวนการอะไรครับกระบวนการอะไร
โอไลออนภาษาอังกฤษชื่อว่าโวตรอน
เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่
เป็นเป็นเสือ
อ๋อ
รวมร่างแล้วมือมันจะไม่ใช่นิ้วนะมือมันจะเป็นมืออย่างเงี้ยแงบแงบ
โอ
แล้วพี่คือพี่ชอบมากตอนนั้นที่ไปญี่ปุ่นน่ะ
้ อ่าอ่าอ่า
ญี่ปุ่นขายอยู่เป็นเงินไทยมันอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทแล้วที่นี่ขาย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
พันห้า
พันห้า
ถามว่าเอาไหม
จะเหลือเหรอ ต่างกันยังไงครับกล่องเทากล่องเทากล่องเนี้ย
ฮะ ของเขาก็ยังไม่แก่ไง
แล้วกล่องนี้คือ
แก่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือเหมือนกล่องน้ำตาลนะนะกล่อง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เทาอ่ะ
ตอนตอนเครื่องพี่
ใช่อันนี้ที่ชอบคือคนข้างบ้านนะมีแต่เราไม่มี
ครับ เราไม่มีเก็บกดแล้ววันนี้ขอระบาย
ใช่ขอระบาย
เหมือนกันเลย ไปครับ
ไปซื้อเลย
พี่มองรีบไปไหน
ไปซื้อมีดก่อนตอนนี้
เฮ้ยซื้อมีดมีขายมีดในงานด้วยเหรอ
เป็นการ์ตูนไทยที่ผมชื่นชอบมานานอ่านแต่เด็กแล้วเรื่องมีดที่สามสังเกตมาทุกปีแวะบุญนี้ทุกปี
อ่ะไป
เขาขายไปแล้ว
เอาจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ก็เมื่อวานวางวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ
ใช่มีคนมาสอยไปแล้ว
อันนี้ชื่อซิมอนเลย
ใช่ผมปาซิมอนร้ายใจ
ไอ้นี่จริงๆด้ามนึงเนี่ยขายอยู่สี่พันห้า
ฮะ
สองอันมันก็ต้องเป็นเก้าพันแถมฐานเนี่ย
เอาเลย
จัดไป
โอนได้ไหม
ได้
ความฝันในวัยเด็ก <laughs> มาอยู่ในมือแล้วอันนี้งานพวกนี้เป็นงานความคิดดีไซน์เป็นตัวละครที่ชอบและอ่านการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กเป็นมีดของพระเอกมาคัดมีดเล่มนี้ และนี่ผมมาอยู่กับพี่นพนะครับคนเขียนการ์ตูนไทยตำนานเรื่องมีดที่สาม
เอ๊ะ
การ์ตูนเรื่องนี้ถ้าใครได้อ่านแล้วฝีมือคนไทยแบบในยุคนั้นตะลึงเลยลงทั้งบูพี่นพมีอะไรจะพูดถึงแฟนๆไหมครับ
ใช่ ผมจะเขียนจะจบแล้วฮะแล้วขอสัญญาว่าผมต้องเขียนจบอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่าเชื่อมากก็ได้ เรายังไม่จบแบบปลาหมอนจะจบแบบว่า คุณจะรู้สึกว่าเออจบแค่นี้ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าเราจะทำให้คุณรู้สึกว่าครับ เราคือตำนานที่ตำอยู่ได้
ใช่
แต่ละเม็ดหยดเหงื่อเพื่อแฟนเพลง อันนี้คือมีดที่แบบเราไม่อนุญาตให้รับคมไปมาก
คำว่าอะไรครับเดี๋ยวตำรวจได้ได้ครับเดี๋ยวตำรวจ
ให้ให้ตั้งอย่างนี้นะให้ตั้งอย่างนี้ให้ตั้งให้ให้หัวกะโหลกขึ้นมาข้างหน้า
ครับผม อ่า
อ๋อ
ก็เป็นสุดยอดอีกผลงานหนึ่งของนักเขียนการ์ตูนไทยนะครับพี่นพหรือฉายาไวท์โกนะครับ
นี่
มีทีสาม
เดี๋ยวเราจะพาบ้องไปอวกาศครับผม ในราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเคยดูหนังเรื่องนึงอ่ะ First Man on the Moon อ่ะ
อ่า
อ่า
ไอ้ที่นักบินอวกาศอ่ะมันต้องทดลองเนี่ยเราเขา
มีความ
ใช่
บอกว่าเดี๋ยวคุณอ่ะขึ้นไปไม่เกินสามนาทีก็ร่วงหรอกดูผม
ดูดู อ้วกไหมเนี่ย มีอะไรจะบอกพ่อแม่ไหม
เย็นนี้เดี๋ยวไปกินชาบู
อันเนี้ยที่
อ๋อล็อกขาโอ้โห
โอ้
อันเนี้ยที่เขาล็อกอ่ะไม่ได้กันแบบว่าพี่บ้องหลุดออกมานะ
ทำไมกันล่ะ
กันพี่บ้องหนี
อ๋อ
ใช่
ห้าสี่สามสองไป
เขาบอกเขาบอกว่านึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ให้ดีนะครับอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้
เออ
Interstellar มากเลยว่ะ
โอ้
โอ้ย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 เหวี่ยงเหวี่ยงแรงมากเลยอ่ะ โอ้
หน้าหยีแล้ว
ทุกคนหัวเราะสะใจ
เฮ้ยบองเขาไม่มองเครื่องเลยว่ะบอก เฮ้ยไม่ไหวแล้วหน้าแดงแล้ว
พอแล้ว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 
This is ground control to Major Tom.
เอ๊
ถามถึงอ้วกนี่ดิ มันเหมือนกับสนุกที่เราไปเล่นแบบตีลังกากันนะ
นี่เหนื่อย
มันยิ่งกว่าใช่ไหม
อวกาศมันอันตรายมากถ้าเกิดเราอยู่ในสภาวะที่ไร้แรงจีเราไม่มีแรงโน้มถ่วงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันอันตรายเลยถ้ามันแรงกว่านี้นึงผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นนกได้เลย
เหรอ
เออผมผมผม
ดูดู รู้สึกเหมือนนีลอาร์มสตรองไหม
ไปแล้ว
This is ground control.
คือคนวาดของโทกิโดกิครับก็เป็นนักวาดภาพประกอบนี่แหละจะเห็นงานเขาแบบตามที่ต่างๆใช่
ที่ข้างหลังนี่ปะ
เขาทำกับหลายแบรนด์มากทำกับโอนิซึกะก็ทำทำอะไรเงี้ยเยอะเยอะลายเส้นเขาดังมากแรกๆมันจะเป็นเสือหาก่อนหาก่อน
หาคน
เสือเหลืองเสือเหลืองของเขาถ้าอยู่กับโอนิซึกะจะเป็น
โอ้
ใช่
นี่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 ประเด็นคือเขาแจกลายเซ็นใช่ไหมแล้วดูนี่ทุกคน
ใช่
แถว โอ้ยไปดูเลยพี่
บอกเลยว่าถ้าแบบมีของของเขาอะแล้วเอามาให้เขาเซ็นราคาต้องพุ่งมากเลยนะ
เออใช่
งานเขาแบบเป็นที่จำง่ายและดูแบบสดใสดี นี่จะเป็นชื่อเขาชื่อแบรนด์
อืม
จับฉลาก นี่ จะได้ multi case keyring clear file magnet สติกเกอร์
แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไร
ได้ art toy ด้วย
เออ
ดีพอ
อยากได้ art toy ผมจะเลือกอันแรก
นี่ไง art toy คือตัวนี้ไง
ใช่ใช่
Uncle Mermaid
Uncle Mermaid เสียงว่าอะไร
คำโคตรฝันเลยอ่ะ
ทู
Two times
ไปเลย
หนึ่งอันสองอัน
ไหนไหนแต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 น
อะไรวะเนี่ย
เออเออ
โอ้เงียบเลย
เงียบเลยไม่ไม่รู้ด้วย
นี่
เทียบตัวอักษรเอา
육동 magnet
Magnet
칠 등 스티커.
Magnet and sticker
Yeah.
โอ้
스티커.
โอ้
นี่
โอ้ thank you
Thank you.
Don't hold back now, give it here. Don't say nothing, just give it here. Come on, give it here. Uh, give it here. Uh.
นี่คือคนโหย สองพันสิบแปด ที่ไม่ยอมถ่ายปิดรายการด้วย
เราคุยกันแล้วเราจะมาถ่ายปิดที่ร้านเนื้อเนื้อย่าง
<laughs> คือร้านนี้อร่อยมาก ดูพี่มองดิ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะแต่คือช่วยมากินหน่อยเดี๋ยวเขาอยู่ไม่ได้ขอร้องล่ะ
<laughs> ชื่อร้านนี้
ไม่ต้องโฆษณาแล้วคนเยอะแล้ว
เยอะจริงอ่ะ อุ๊ย อดแน่ อดแน่ อดแน่
มีในมือนี่สั่นแล้วแบบ
ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
นี้ผมป้อนให้คุณหน่อย เป็นไงครับเป็นไง
ร้อน จบนี้เหรอเนี่ย
จบนี้พี่
ให้ให้ดูให้ดูถ่าย
ให้ดูก่อนครับร้านนี้ขอรีวิวเลย
ตาไหลนี่คือ
ตาไหลเลยครับ
อร่อยใช่ไหม
ร้อน